สวัสดีค่ะ หนูไอฟอร์ดนะคะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดงค่ะ เราเจอกันอีกแล้วในช่องโปรโมชั่น Ford by หนูไอนะคะ วันนี้น้องไอมีรถที่กำลังจะส่งมอบเช้านี้แล้วค่ะ อยากมารีวิวให้ได้ชมกันก่อนนะคะ รุ่นวันนี้จะเป็น NextGen Ranger Wildtrak เป็นรุ่นของเกียร์ออโต้นะคะค่าจัดจำหน่ายรุ่นนี้นะคะ หนึ่งล้านหกหมื่นสี่พัน บาทนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร แล้วก็เป็นเกียร์ หก สปีดของเรานะคะ วันนี้ก็เป็นสีดำหล่อๆรอบคันเลยค่ะ เดี๋ยวน้องไอพาไปชมเลยนะคะว่าเราแต่งอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากชิ้นด้านหน้าเลยนะคะกระจังหน้า Ford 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 ด้านหน้าค่ะ เป็นสีดำเลยนะคะ สีดำให้ทั้งหมดมาพร้อมกับตัวไฟ แอล อี ดี สาม จุดให้ด้านบนตรงกระจังหน้านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีส้ม ด้านบนสุดเนี่ยก็จะเป็นสกู๊ปหน้าทรงฟิตค่ะ ตัวสกู๊ปหน้าเราทำเป็น two-tone สองสีนะคะ เป็นสีดำตัวรถค่ะ ตัดด้วยสีดำด้านนะคะ เป็น two-tone แบบนี้ แล้วก็ด้านล่าง สำหรับด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปม้าค่ะทำเป็นสีแดงนะคะ ตรงด้านหน้าเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกเป็นรูปตัวอื่นก็ได้นะคะ เป็นรูปสัตว์ตัวอื่นเราจะมีรูปม้ารูปกระทิงนะคะ หรือว่าเป็นรูปแรดก็เลือกได้นะคะ ไฟหน้าในรุ่นของ Wildtrak กันบ้างค่ะ รุ่นนี้จะได้ Daylight แอล อี ดี ให้ค่ะ มีครอบไฟหน้าให้เป็นสีดำด้านนะคะ ระบบเปิดปิดไฟหน้าให้อัตโนมัติมีจะใส่มาให้จาก Ford อยู่แล้วเนาะส่วนกันชนหน้าในรุ่นของ Wildtrak นะคะ ชิ้นกันชนตรงนี้ค่ะ เป็นรูปตัว H ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นสีกาไฟค่ะ เป็นเอกลักษณ์ของรุ่น Wildtrak เราเลย ไฟตัดหมอกค่ะ ได้มาเป็น แอล อี ดี ให้อีกเช่นกันนะคะ ชายกันชนด้านล่างค่ะ ในรุ่นของ Wildtrak เนี่ย ตรงนี้เขาจะเป็นสีโครเมียมให้นะคะ แล้วก็ด้านล่างสุดเนี่ยจะเป็นห่วงลากจูงนะสำหรับ Wildtrak มีมาให้ สอง จุดเลย ด้านหน้าหล่อๆแล้วนะคะ มาดูด้านข้างกันบ้างค่ะ ด้านข้างมีติดอะไรบ้างนะคะ ด้านข้างเนี่ยใช้เป็นของชิ้นเดิมเลยนะคะ ก็คือมาจากโรงงานให้แบบนี้เลยค่ะ คิ้วล้อ สาม นิ้วติดตั้งมาเลย เป็น signature ของ Next Gen เราเลยนะคะ ส่วนล้อแม็กค่ะ ใช้เป็นตัวล้อเดิมจากโรงงานค่ะ ล้อที่มาจากโรงงานในรุ่นของ Wildtrak เนี่ยสำหรับรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นไซส์ สิบแปด นิ้วเลยนะคะ พร้อมกับตัวยาง เอช ที นะคะ ซีรีส์ยางติดมาจากโรงงานเนี่ยจะเป็น สองห้าห้าหกห้า เป็น อาร์ สิบแปด นิ้วนะคะ Wildtrak เขาจะได้เป็นโช้ค monotube ให้ด้วยเวลาเราขับขี่เนี่ยมันก็จะนุ่มมากขึ้น แล้วก็ขับขี่สนุกมากขึ้นนะคะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมีติดตั้งมาให้เรียบร้อยค่ะ ข้างกันชนด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นสีกาไฟให้แบบนี้ค่ะ มีติดตั้งกันสาดนะคะ เรียบร้อยให้ ราวด้านบนเนี่ยตรงนี้ไม่ได้ติดเพิ่มนะคะ มีมาจากโรงงานให้อยู่แล้วนะคะ รุ่นของ Wildtrak เนี่ยจะมีมาให้เลยเบาะรองมือเปิดประตูเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็มือเปิดประตูเนี่ยจะเป็น keyless ให้ด้านข้างนะคะ มีติดตั้งเป็นตัวกลับข้างค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นกาปิดด้านข้างของตัวรถนะคะ เป็นสีดำด้านค่ะ ป้องกันรอยเวลาคุณลูกค้าใช้งานด้วย แล้วก็ที่สำคัญคือดูสวย แล้วก็ดูหล่อด้วยนะคะ เพราะติดเข้าไปแล้วคือเสริมให้ตัวรถดูเท่ขึ้นเลย ด้านท้ายตัวรถนะคะ sport bar sport bar ในรุ่นนี้เลยนี่คือ Sport bar นะคะติดตั้งมาจากโรงงานให้เลยค่ะ ตัวใหม่เนี่ย sport bar เขาจะเป็น สอง ชั้นให้แบบนี้นะคะ เวลาเราบรรทุกสิ่งของเนี่ยก็มีจุดยึดเกาะสัมภาระให้เลยนะคะ ก็สามารถที่จะมัดตรงนี้ได้เลยค่ะ ด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ให้เหมือนกันค่ะ น้องไอติดเป็นตัวครอบไฟท้ายให้เป็นสีดำด้านนะคะ ฝาปิดท้าย Ford ค่ะ background ด้านหลังเป็นสีดำด้านนะคะ ตัดด้วยตัวหนังสือ Ford เราเป็นสีดำเงาค่ะ ด้านใต้โลโก้เนี่ยก็จะมีกล้องถอยให้นะคะ ตัวกล้องเนี่ยจะโชว์ตรงหน้าจอ SYNC ด้านในเลย แล้วก็ไฟเบรกนะคะ จะย้ายไปอยู่ตรงนี้ Ranger สีแดงนะคะ ใช้เป็นตัวหนังสืออะคริลิกค่ะ ติดเข้าไปเลยนะคะทำให้ตัวหนังสือเนี่ยมันเด่นขึ้น แล้วก็ตัวฝาท้ายเราดูเด่นขึ้นดูสวยขึ้นด้วยนะคะ ฝาท้ายของรุ่นนี้นะคะ จะได้มาเป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงนะคะ ก็คือจะน้ำหนักเบาด้วยนะคะ แล้วก็รุ่นของ Wildtrak เนี่ยเขาจะได้เป็นกระบะ liner ที่ติดตั้งมาจากโรงงานให้นะคะ สังเกตว่าตัว liner เนี่ยเขาค่อนข้างจะเรียบเลยนะคะ แล้วก็ด้านท้ายรถนะคะ ด้านฝั่งซ้ายมือนะคะ ก็คือจะมี สิบสอง โวลต์ มี สองร้อยสามสิบ โวลต์ให้นะคะในรุ่นของ Wildtrak liner เนี่ยจะเป็นงานแท้ของ Ford เลยค่ะ ส่วนชิ้นนี้นะคะ ก็จะเป็นชิ้นที่เราติดตั้งให้ลูกค้าหรือเราเปลี่ยนนะคะ ก็จะเป็นชิ้นกระจังหน้า อันนี้น้องไอก็คืนให้กับลูกค้าด้วยนะคะกันชนท้ายค่ะ กันชนท้ายมีติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านท้ายมาให้ด้วยนะคะสำหรับ Wildtrak ติดตั้งมาจากโรงงานให้เลย ใครที่อยากจะเป็นสำหรับใครนะคะที่อยากจะแต่งเป็นสไตล์ออฟโรดนะคะ อยากจะเปลี่ยนเป็นกันชนท้ายเหล็กก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวไปดูในรถกันค่ะว่ารุ่นนี้มีออปชันอะไรบ้างนะคะ ภายในตัวรถในรุ่นของ Wildtrak นะคะ คือเปิดมาคือสวยเลยนะคะ มีไฟ Ambient Light ให้เรียบร้อยเลยในรุ่นนี้นะคะ พวงมาลัยมีปุ่ม Multi Function ให้ที่พวงมาลัยนะคะ มี Cruise Control ให้เรียบร้อย แล้วก็จอด้านหลังพวงมาลัยเป็นดิจิตอลขนาด แปด นิ้วนะคะ ดูค่าการใช้งานต่างๆ ง่ายๆเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นดิจิตอลแล้วก็เป็นระบบ Push Start ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงกดให้ดู หน้าจอกราฟิกสวยๆให้เลยค่ะ มีที่วางแก้วมาให้เรียบร้อยนะคะ นี่ ปุ่ม ไฟหน้านะคะ ก็จะเป็นไฟหน้าออโต้ค่ะ ปรับความเข้มแสงหน้าจอ display ปรับสูงต่ำได้นะคะ คอนโซล คือจะเป็นเดินด้ายด้วยสีส้มนะคะ เป็นคอนโซลสีดำ ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำเงา จอตรงกลางนะคะ นี่ ก็จะเป็น touch screen ให้เหมือนกันนะคะ เป็น สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะคะ รองรับ Ford Pass Connect Application ล่าสุดของเราด้วย แล้วก็ด้านล่างนะคะ ตรงนี้ก็จะมี ยู เอส บี มี Type C ให้นะคะ มีชาร์จไร้สาย หัวเกียร์เนี่ยก็จะเป็นคือ Tiptronic นะคะเล่นได้ทั้งออโต้แล้วก็ manual เนาะ แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้าให้ค่ะ รุ่นนี้ ที เอ็ม เอส มีให้เหมือนกันนะคะ มี Traction Control ให้เรียบร้อย ตัว ที เอ็ม เอส เนี่ยหรือโหมดการขับขี่นะคะ ก็เนี่ยลูกค้าสามารถกดตรงนี้นะคะ แล้วเขาก็จะโชว์ขึ้นมา อ่ะ ตรงนี้ ด้านหลังเลยนะคะ ก็คือตรงจอดิจิตอลเลย ตัวเบาะนะคะ อันนี้ใช้เป็นเบาะเดิมเลยค่ะ คันนี้น้องไอกำลังจะส่งเช้านี้แล้วค่ะ มีเขียนเป็น Wildtrak ด้านหลังนะคะ เป็นเบาะหนังค่ะ เดินด้ายด้วยสีส้ม กุญแจก็จะเป็นกุญแจรีโมทให้นะคะ ส่วนด้านหลัง เบาะด้านหลังนะคะ ก็สามารถปรับแอร์ได้ด้วยนะสำหรับผู้โดยสารข้างหลังค่ะ มี สองร้อยสามสิบ โวลต์ให้นะคะ ด้านหลัง ตัวรถ Wildtrak นะคะ น้องไอจัดโปรโมชั่นพิเศษมากๆสำหรับเดือนนี้นะคะ มีไม่กี่คันเท่านั้น แล้วก็จัดส่วนลดให้เลย หนึ่งแสน บาทนะคะจำนวนจำกัดค่ะ ใครที่สนใจนะคะ สอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า สอง หก หก ห้า นะคะ สามารถแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ของน้องไอได้เลยค่ะ บันทึกเบอร์ปุ๊บไลน์ขึ้นแน่นอนนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดน้องไอก็มีบริการเซ็นไฟแนนซ์แล้วก็ส่งมอบรถให้ด้วยนะคะ บริการให้ฟรีเลยสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องไอด้วยค่ะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ